เทรนด์ความงามยุคนี้ V-shape ยังคงเป็นรูปหน้าในกระแสที่แรงดีไม่มีตกค่ะ โดยเฉพาะสาวไทยที่หลงใหลในความงามของดารา นักร้อง บล็อกเกอร์ชื่อดัง ที่ต่างแข่งขันกันปรับรูปหน้าให้เรียวรี ด้วยสารพัดวิธีที่จะทำให้สวยได้ดั่งใจ ตั้งแต่ฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ ผ่าตัดศัลยกรรม เล้าคาง ปรับโหนกแก้ม ซึ่งวิธีการต่างๆ เหล่านี้ นอกจากจะเจ็บตัวและค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วแล้ว ยังมีความเสี่ยงที่รูปหน้าอาจไม่วีเป๊ะได้ดั่งใจ ต้องเจ็บตัวหลายครั้ง และเกิดการเสพติดศัลยกรรม วันนี้เราจึงมีทางเลือกแบบใหม่ที่ปลอดภัย และใครๆก็สามารถทำเองได้ ง่ายนิดเดียว นั่นคือการนวดยกกระชับค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์นะคะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะรายการที่จะว่าด้วยเรื่องความรู้ของผิวพรรณแล้วก็สุขภาพต่างๆคุณผู้ชมนะคะในแต่ละวันค่ะเราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมานั่งพูดคุยกับเรานะคะถึงวิทยาศาสตร์ความก้าวหน้าทางการแพทย์รวมทั้งงานวิจัยต่างๆค่ะและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องผิวหย่อนคล้อยคุณผู้ชมผิวไม่ตึงผิวเหี่ยวยิ่งพูดยิ่งเศร้านะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาคุยกันดีกว่าค่ะว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่มาช่วยเราได้ไหมในเรื่องของผิวหน้าตึงเรียวได้รูปนะคะเจ็บตัวหรือเปล่าช่วยแล้วช่วยได้นานไหมอะไรยังไงเราจะมานั่งคุยกันค่ะวันนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญของเรานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะคุณรัตนาพรหมมาหรือว่าคุณแอนจาก Giffarine คลินิกค่ะสวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะคุณมดสวัสดีค่ะ
เราได้ยินกันบ่อยมากเรื่องแบบหน้าฉันไม่ยกกระชับหน้าฉันอย่างงู้นอย่างนี้อยากทราบว่าในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันช่วยให้หน้าเรายกกระชับได้จริงไหม
จริงๆแล้วด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคล้ำสมัยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
มันช่วยให้ผิวหน้าเรายกกระชับได้จริงๆค่ะเห็นผลชัดเจนเห็นผลทันทีเลย
คราวนี้เราคุยกันถึงเรื่องที่ว่าลูกค้าเวลาเดินเข้ามาใน Giffarine คลินิกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยใช่ไหมเขาถึงอยากจะมายกกระชับต่รงไหนหย่อนคล้อยเห็นเยอะมากที่เราเจอมา
อ่า ใช่ ใช ผิวหน้าเลยเดินขึ้นมาลำดับแรก พี่มีผิวหย่อนคล้อยบริเวณใต้คางหย่อนคล้อยบริเวณร่องแก้มใช่เปล่าบริเวณช่วงนี้อะบริเวณตรงนี้ที่เราเรียกว่าใต้คางหย่อนคล้อย
ใต้คางยัง เขาเรียกว่าเหนียงเนี่ยแหละ
ง่ายๆคือเหนียงใช่
<laughs> มีเหนียงมีร่องแก้มที่เรียกว่า
ใช่ ใช่
เรามองเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
ใช่เหมือนจะเป็นลักษณะเป็นร่องแก้มอันเนี้ยคือรู้สึกได้ว่าผิวเราหย่อนคล้อยอา
ค่ะคืออาการเหล่านี้ที่ลูกค้ามาค่ะพี่แอนคะโดยส่วนใหญ่มาเนื่องในสาเหตุอะไร
ค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าการหย่อนคล้อยของผิว
ค่ะ
มันเกิดขึ้นด้วยเพราะ1อายุ
ค่ะ
ด้วยวัยล่วงเลยสัก30ปีขึ้นไป
30มาแล้วเหรอ
เริ่มมาจริงๆค่ะ30 ปีง่ายๆอย่าง30ขึ้นไป
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ ค่ะ
ลักษณะของผิวอะค่ะโครงสร้างของผิวหน้ามันจะเริ่มมีเหมือนกับการทำงานที่แบบผิวหน้าเราใช้งานมาเยอะแล้ว
อืม ค่ะ อา
การยืดหยุ่นอะไรประมาณนี้การขาดคอลลาเจนพวกสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าพวกเส้นใยอิลาสตินอันนี้เหล่านี้เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดการหย่อนคล้อยบนผิวหน้า
ค่ะ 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 ค่ะหนึ่งเลยคืออายุคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
สองก็คือโครงสร้างของใบหน้า
ถูกต้อง
บางคนก็คือมาอย่างเงี้ยทั้งตั้งแต่ต้นตระกูลมามีปัญหานี้หมด
<chuckles> ใช่ ใช่ๆเพราะกรรมพันธุ์ด้วยเชื้อชาติเป็นส่วนปัจจัยถูกใช่
อา เออเชื้อชาติเป็นส่วนด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คืออย่างเรียกได้ง่ายๆว่าพฤติกรรมอะ ถูกไหมคะอา
ปีมีส่วนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยใช่
ค่ะที่ไปทำลายคอล
ๆคอลลาเจนใช่ค่ะ
ลาเจนอะไร ที่พี่แอนว่าไปนะ
เนื่องจากถ้าพอผิวขาดคอลลาเจนแล้วความหย่อนคล้อยมันจะเริ่มมาแล้ว
ค่ะคราวนี้ความซีเรียสหรือความรุนแรงของปัญหาที่ลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย
อา อืม
มีหลากหลายระดับไหมคะ
ใช่ๆมีหลากหลายระดับก็คือปัจจัยหลักอย่างที่บอกว่ามันขึ้นกับอายุถ้าอายุเริ่มเยอะขึ้นก็จะเริ่มเห็นแบบเยอะมากทีนี้ถ้าเกิดแบบไม่ได้ดูแลไม่ได้ขาดการบำรุงขาดการวินัยในการใช้ครีมบำรุงหรือแม้แต่กันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ภาวะปัญหาหย่อนคล้อยของผิวหนังเนี่ยเยอะมากใช่บางคนมาแบบคือไม่ได้ดูแลผิวเลย
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ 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 มีเยอะอ๋อ เออ
มาก็แบบเฮ้ยทำยังไงให้ผิวหน้าเรายกกระชับหรืออะไรประมาณนี้ใช่
<chuckles> เออมันอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะคราวนี้เนี่ยพอผิวหน้าหย่อนคล้อยปุ๊บค่ะพี่แอนมันก็อาจจะทำให้รูปหน้าเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมคือบางคนเนี่ยตอนสาวๆมดเห็นรูปนะ
สวย V shape อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
โอ๊ยนางหน้าเล็กนะเท่าฝ่ามือตอนนี้นางหน้าใหญ่เท่านี้2ฝ่ามือแทนงี้เพราะว่า
ถูกต้อง ค่ะใช่อาจจะเพราะภาวะน้ำหนักอาจจะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
อา
หรือไม่การลดน้ำหนักที่ทำให้แบบตัวเองลดน้ำหนักลงแบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทำให้เกิดการหย่อนคล้อย
เร็วเกินไปเออ อ๋อทั้งหมดนี้เป็นไปได้หมดเลยแต่ว่าผู้ห่ญิงร้อยทั้งร้อยในโลกใบนี้รวมทั้งผู้ชายด้วยพี่แอนอยากมีใบหน้าที่เรียกว่าเรียวสวยได้รูป่มันอาจจะไม่ได้วีขนาดแบบดาราในหนังนะแต่เราทุกคนก็อยากมีใบหน้าที่ภาษาชาวบ้านอย่างเราเรียกว่าหน้าเล็กอะดูหน้ายกกระชับดูหน้าเข้ารูปเข้ารอยตึงกระชับถูกไหมคะคราวนี้ใน Giffarine Clinic ค่ะพี่แอนมีเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้บ้าง
อา ใช ใช่ใช่ค่ะ ใช อาค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ อา ค่ะ เดี๋ยวนี้ Giffarine Clinic เราได้นำนวัตกรรมทางการแพทย์เทคโนโลยีล้ำหน้าที่เราเรียกว่าการยกกระชับด้วย
ค่ะ อืม เทอร์มาต
Thermage อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานคลื่น RF ตัวนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับคือไม่ว่าอายุจะมากขนาดไหนหรือแม้แต่สักประมาณ30ต้นๆก็สามารถใช้ตัวนี้ทำได้ใช่เพราะ
ค่ะ ค่ะ ทำได้แล้วเหรอ อ๋อ
Thermage มันเป็นการส่งผ่านพลังงานความร้อนลงไปสู่ชั้นผิวหนัง
อืม เป็นพลังงานความร้อนส่งเข้ามาสู่ชั้นผิวหนังแล้วทำให้ผิวหนังเราเป็นไงคะ
ค่ะใช่ ถูกต้อง ไปกระตุ้นชั้นผิวคอลลาเจนแล้วก็ไปทำให้คอลลาเจนที่
อืม
เขาเรียกว่าไป
พังทลาย
ใช่ถูกไปกระตุ้นคอลลาเจนที่มีอยู่เดิมแล้วก็ไปเร่งการผลิตคอลลาเจนใหม่ให้เพิ่มมากขึ้นเส้นใยอีลาสตินทีนี้พอพลังงานความร้อนเขาลงไปสู่ชั้นเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเขาก็จะไปทำให้
อา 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 ค่ะ
คอลลาเจนที่หย่อนคล้อยหมายถึงว่าเหมือนเชือกที่เขามัน
คลายอา
คลี่คลายใช่เขาก็จะมัดตัวเป็นเกลียวแน่นขึ้น
อ๋อ
ทีนี้พอมัดตัวเป็นเกลียวแน่นขึ้นนั่นก็คือเป็นการยกกระชับทำให้บริเวณช่วงนี้ยกขึ้นตรงนี้ยกขึ้นด้านนี้ยกขึ้นร่องแก้มยกขึ้น
อืม โอ้ เห็นภาพชัดมากพี่แอน
ชัดมาก
คือเอาพลังงานความร้อน
ถูกค่ะ
ส่งเข้าไปในผิวหน้าเรานะคะทำให้เชือกที่มันเหมือนคลายและหย่อนนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ๆมันจะมัด
มันมัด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 
แน่นขึ้นถูก
มันมัดมันก็แน่นขึ้นแล้วก็ยกกระชับขึ้นได้ทั้งหน้าโอ้นางเลิศ
ใช่ ใช่ชัดเจนประมาณนี้เลิศมาก
แล้วทำได้ทั้งหน้าเลยถูกไหมคะ
ทำได้ทั้งหน้าใช่ลงมาถึงบริเวณใต้คางแล้วก็ที่คอด้วย
ทำได้ทุกคน
ทำได้ทุกคนใช่แทบจะไม่มีข้อจำกัดในสภาพผิวหรือว่าแต่ละบุคคลเลยค่ะ
โอ้ โอ้เล
อืม
ิ ศแล้วเขานั่งอยู่นานไหมพี่แอน
ทีนี้ ใช่ Thermage เทคโนโลยีตัวเนี้ยเป็นเทคโนโลยีล่าสุดแล้วก็ล้ำสมัยรักษาแค่ครั้งเดียวนะคะเขาจะดูแลผิวเราได้1-2ปี
อู้นานนะ
ใช่2ปีเลยนะคะเต็มที่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทางนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของลูกค้าว่าเราจะรับพลังงานได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
หลังจากกลับไปแล้วเราดูแลผิวหน้าเราดีมากน้อยแค่ไหนแต่โดยปกติลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ2ปีแล้ว
อืม 2 ปีนี่คุ้มนะเอ้า
ใช่ก็ระยะเวลาการทำแค่ประมาณไม่เกิน2ชั่วโมง
ไม่เกิน2 ชั่วโมงอยู่ได้2 ปี
ใช่ 2ปีถูกต้อง
ฉันนอนอยู่4 ชั่วโมงฉันว่างเดี๋ยวฉันลางาน่มา
<chuckles> ใช แถมไม่เจ็บด้วยนะคะเดี๋ยวนี้
อ้าวไม่เจ็บด้วย
Thermage มีหัวทิปใหม่ที่ทำให้ลูกค้าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอีก
ใช่ ไม่เจ็บ
เหมือนนอนเล่น
เหมือน
แป๊บเดียว
สบายๆรีแลกซ์ใช่ไม่เกิน2 ชั่วโมงหลังทำทันทีเราจะรู้สึกว่าผิวเราดูสุขภาพดีประมาณ30%ที่ลูกค้าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหลังทำทันทีเลยนะคะคุณมดอืม
โอ้ยเลิศจัง โอ้ ดีมากเลยอ่ะ
เลิศมากค่ะ
ก่อนหน้ามาทำต้องเตรียมตัวเตรียมหน้าเตรียมผิวยังไงไหมพี่แอน
อา ไม่จริงๆคือไม่ต้องเตรียมพร้อมอะไรขนาดนั้นแค่อาจจะแบบหลบเลี่ยงแดดมานิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่
อาคือดูแลตามปกติกันดงกันแดดบำรุงตามปกติ
ตามปกติ ใช่
แล้วพอหลังจากทำ Thermage แล้วล่ะคะมีการดูแลตัวเองเป็นพิเศษหรือมีข้อหลีกเลี่ยงอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ อาจริงๆต้องบอกก่อนว่า Thermage หลังจากทำเสร็จผลข้างเคียงเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
สักคนที่อาจจะมีอาการข้างเคียงได้สักประมาณ1%
1% อา
อาจจะเกิดอาการผื่นแดงหรือบวมบ้างเล็กน้อยซึ่งมันอาจจะหายไปเองได้ภายใน1-2วัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลังทำ Thermage เสร็จเราใช้ชีวิตปกติประจำวันได้เพียงแต่
อืม
หลีกเลี่ยงการไปออกกำลังกายกลางแจ้งเป็นเวลานานสัก1ชั่วโมงเจอแดดจัดๆไปออกรอบตีกอล์ฟอันนี้
วอลเลย์บอลชายหาดให้เลี่ยงก่อน
เลี่ยงอันนี้ขอเลี่ยงนิดหนึ่ง
ตีกอล์ฟ
ค่ะใช่ออกรอบกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยสักประมาณ1สัปดาห์ใช่หลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตปกติประจำวันได้
เออ เออ ค่ะ อาทาครีมบำรุงตามปกติกันแดดของเราตามปก่ติดูแลผิวของเราตามปกติแบบที่ควรจะดูแลแค่นั้นเอง
ค่ะ ใชๆ ใช่ ใช่ Thermage เป็นทางเลือกดีมากคือเราไม่ต้องไปลงมีดหมอไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้นไม่มีรอยแผลเป็น
เออ ดีจังเลยอะแล้วพอสมมุตินะพี่แอนสมมุติว่า2ปีเสร็จปั๊บ
ใช่ อา
มันค่อยๆเริ่มกลับมาหย่อนคล้อยเรามาทำซ้ำได้โดยไม่มีผลข้างเคียงถูกไหมคะ
ใช่ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะเราสามารถทำซ้ำได้
เฮ้ยเลิศจังเลยอะ
2 ปีเลยนะคะทำแค่ครั้งเดียวดูแล ผิวคุณไปถึง2ปี
เออ work มากนอกเหนือจาก
work มาก
Thermage ที่เรียกว่าแค่ได้ยินนี่ก็อยากจะลงไปทำแล้วนะคะ Thermage แล้วยังมีแบบอื่นหรือว่ามีเทคโนโลยีด้านอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีเลเซอร์อีกตัวหนึ่งอันนี้แนะนำเหมือนกันเราเรียกว่า
อืม ค่ะ
EMAX ค่ะตัว EMAX ก็เป็นเทคโนโลยีช่วยในเรื่องของการยกกระชับ
EMAX อืม อา
แต่อันนี้คือต้องทำบ่อยนิดนึง
อา
น้องๆ Thermage ลงมา
เป็นแบบรุ่นแบบรุ่นรองลงมารอง
ค่ะ drop ลงมานิดนึงแต่ว่าจริงๆเขาก็จะส่งผ่านพลังงานเหมือนกันเป็นความร้อนลงไปสู่ชั้นผิวหนังซึ่งจะไปกระตุ้นคอลลาเจนกับเส้นใยอิลาสตินเหมือนกันแต่ว่า
top รุ่นรอง top ค่ะ อืม อา
EMAX อ่ะมันต้องทำต่อเนื่องนิดนึง
ค่ะ
แนะนำให้ทำทุกๆ1เดือน
ทุกๆ 1เดือนมาหน่อย
ติดต่อกัน ใช่ติดต่อกันประมาณ 4-6 ครั้ง
ถึงจะรู้สึกว่า
มัน จริงๆครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าผิวเรายกกระชับขึ้น
ค่ะ อา
เพียงแต่ผลเขาจะไม่เท่ากับ Thermage
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำต่อเนื่องไปประมาณ 4-6 ครั้งเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นรูปหน้าชัดขึ้น V shape ขึ้น
อืม อื ม
อย่างนี้ร่องแก้มยกกระชับขึ้นค่ะ
ค่ะ อ้อจริงๆ EMAX อาจจะเหมาะกับคนสักแบบ25-30อะไรอย่างงี้ไหม
ได้ใช
อาแล้วพอมากกว่านั้นก็อาจจะไปเลือก
่
Thermage
Thermage ใช่ดูถึงลักษณะของความหย่อนคล้อยของผิวถ้าแบบรู้สึกว่ามันหย่อนคล้อยมากหน่อยนึงแล้วอยากให้ไวมากเร็วมากอะไรเงี้ยแนะนำ
เออ ค่ะ ค่ะ ก็ไป Thermage เลย
Thermage เลย ใช่
แต่ถ้าคนไหนแบบกำลังเริ่มเพิ่งดูแลตัวเองยังไม่ได้ไปมีปัญหามากมายนะ
ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็แนะนำเป็น EMAX แต่ว่า
ใช่
EMAX เนี่ยต้องมาเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งให้มีเวลานิดนึงประมาณ
นะคะ
4-6 ครั้ง
อาแต่ละครั้งใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานค่ะประมาณไม่เกินชั่วโมง
เออแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
คราวนี้มดอ่านมาเยอะมากพี่แอนเข้าไป search ใน Google เนี่ยเขาชอบฉีดให้หน้าเล็กด้วย
อันนี้คือใช้โบท็อก
เขาฉีดอะไร อา
แต่ขอบอกก่อนว่าที่ Giffarine Clinic เราใช้โบท็อกแท้อเมริกาแท้แน่นอนใช่
อา โบท็อกซ์แท้จากอเมริกาเรียกว่า
ใช่
ไม่มีอันตรายอะ
ไม่มีอันตรายผ่านอย.อเมริกาเรียบร้อย
บางคนนี่เป็นเขาเรียกอะไรหมอกระเป๋าเหรอ
หมอกระเป๋าไม่แนะนำนะคะความเสี่ยงสูงคือ
<chuckles> หมอกระเป๋าหน้าเยินนะอยู่นะเออเราก็ต้องเลือกให้แบบถูกต้องนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ คือการ เลือกที่จะฉีดโบท็อกซ์1ขอให้เลือกที่ สถาบันหรือว่าคลินิกชั้นนำที่เราสามารถไว้วางใจได้
ค่ะ ค่ะ
2คือดูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืมโบท็อกซ์จะเข้าไปทำให้หน้าเราเล็กลงเหรอพี่แอนหรือว่า
ใช่เขาจะไปตรงที่บริเวณกล้ามเนื้อมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราบีบรัดอย่างเช่นง่ายๆตอนนี้ที่โฆษณากันคือปรับรูปหน้า
ค่ะ
V shape ตัวนี้ใช้โบท็อกซ์ใช่
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าคือต้องระยะเวลาเห็นผลของการปรับรูปหน้า V shape ต้องเริ่มต้นประมาณ2สัปดาห์จนถึงประมาณเดือนหนึ่งก็จะค่อยๆหน้าเราจะค่อยๆเรียวลงใช่แต่ถ้าโบท็อกซ์ที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับเหมือนที่เราคุยกันก็จะเป็นการลิฟต์หน้า
อ๋อ ค่อยๆลง ค่ะ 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 อา
อันนี้ก็เริ่มต้นประมาณ2 week ก็จะเริ่มเห็นแหละผิวเราที่หย่อนคล้อยมันจะค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อคือจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีการที่สามารถทำให้รูปหน้าหรือว่าผิวพรรณของคุณผู้ชมเป็นที่ต้องการตรงใจ
ใช่ ใช
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้พอเข้ามาใน
่
Giffarine Clinic จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำถูกไหมคะ
ใช่เบื้องต้นเลยเราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแนะนำ
อา
ดูสภาพผิวหน้าลูกค้าก่อน
ค่ะ
ดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอันตราย
ค่ะ ไม่มีแน่นอนใช่ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเดินเข้ามาที่ Giffarine Clinic เนี่ยได้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้รับเทคนิคนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีของ
ค่ะใช่
Giffarine Clinic ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็เชิญที่ Giffarine Clinic ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบพระคุณพี่แอนนะคะคุณรัตนาพรหมมาค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ